สวัสดีครับ มะม่วงแฟนซี พามาดูมะม่วงแฟนซี ทำเองนะครับผมทำเองนะครับ ต้นนี้สิบ กว่าสายพันธุ์นะครับ ประมาณสิบสอง สิบสามสายพันธุ์นะครับ เมื่อวานก็ถ่ายไปต้นหนึ่ง ต้นนี้จะสวยกว่าเมื่อวาน นี่อาทูนี่มหาชนก อันนี้มันเดือนเก้าอันนี้ยูเหวิน กิ่งนี้ อาร์ ทู กับยูเหวิน นะครับ นี่ครับ มีป้ายบอกชื่อชัดเจน พันธุ์แท้นะครับตอนนี้ใบเขียวเข้มปิดเลย สมบูรณ์มากนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่ นะครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะครับ เขียวเข้มมากนะครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีม่วง นี่ก็สีม่วงนี่มหาชนก ครับด้านบนนู้นก็จะมี เอ่ออันนี้ยูเวนอีกนะครับ ด้านบนนู้นก็จะมีน้ำดอกไม้เบอร์สี่น้ำดอกไม้มันนะครับแล้วก็มันขุนศรีนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสามอย่างนะครับต้นสูงประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ต้นสูงประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็เอาไปปลูกภายในปีเดียวก็เริ่มติดผลครับมันจะติดเป็นบางอย่างนะครับอาจจะติดสักสี่ห้าอย่างอะไรเงี้ยครับ ปลูกสองปีไปแล้วนะครับต้นสมบูรณ์เต็มที่เขาก็จะออกครบนะครับ มะม่วงแฟนซีมะม่วงต้นเดียวสิบกว่าสายพันธุ์นะครับ